Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Mm. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Mm-hmm. Mm-hmm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak.
ได้เลย บาย
And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do.
วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะแพ็คของได้สามลัง เรียกเขามารับแล้วค่ะ อากาศก็ดีนะคะ ไม่หนาวเลย เนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสี่โมงมีลูกค้าจะมาดูบ้านตึก เลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเต็มตัวไปอ่ะ ไปบ้านตึกก่อน บ้านโล่งขึ้นละ อีกนิดนึง นอนกันเป็นระเบียบเชียว หืมโอเคค่ะ ออกไปที่บ้านตึกกัน คือจริงๆวันนี้ไม่มีกำหนดการไปไหนนะ แต่เขาโทรมาติดต่อมาตอนบ่ายสอง ก็เลยอ่ะต้องไป ค่าน้ำมันถูกมาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เยนนะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกของปั๊มนี้นะคะ แต่ถ้าไม่เป็นก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เยนก็ถูกอยู่ดี เนี่ยข้อดีที่เขาแบบว่าลดภาษีน้ำมันให้ แต่เขาก็หาทางจะไปเก็บภาษีจากทางอื่นแทนนะ ให้มาทดแทนกัน
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. I need to tell you.
มาจอดรถร้านขายยานะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อของ ลูกค้าเขานัดไว้สี่โมง อีกสิบนาทีพอดี ก็ไม่ได้มาบ้านตึกระยะหนึ่ง ไม่รู้ว่าหญ้าจะขึ้นอะไรยังไงบ้างนะ แปลกมากเลยอะ พอแบบ พอมีคนจะมาดูใช่ไหมคะ วันที่ยี่สิบห้าก็มีคนที่แบบจะมาดูเหมือนกัน ผ่านบริษัทที่เราให้เขาแบบลงในเน็ตให้อะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งทักมาเหมือนกัน เอ้า ทำไมพอจะมาแล้วต้องมาพร้อมกันด้วยเนี่ย งง อุ๊ย ตรงนี้เขาตัดต้นมงต้นไม้อ่ะนะ ดูโล่งขึ้น อืม ก็โอเคนะคะ หญ้าก็ขึ้นแบบนิดหน่อย แบบดูสวยพอดีไม่รก ในบ้านก็งามเหมือนเดิม สวยงาม อืม ในบ้านไม่หนาวค่ะ วันนี้มันไม่ค่อยหนาวด้วยแหละ ก็เลยโอเคดูดี เปิดไฟก่อนนะ อืม จะได้ดูสว่างสว่างดูดี เวลาเขามาชม เมื่อกี้เขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าจะมาช้า สิบห้า นาทีค่ะ ก็โอเค ขึ้นมาดูข้างบนสิ อุ๊ย โอเคนะ ตรงนี้ที่ว่ามันมีน้ำท่วมขังก็โอเคนะ ฝนตกอะไรตกก็ไม่เป็นไร ออกไปดูก่อน อ่า สวยงามเหมือนเดิม เห็นภูเขาแบบล้อมรอบ พอดีบ้านนั้นเขาจ้างคนมาทำสวนหรือเปล่า มองไปตรงนี้ก็แปลงผักบ้านใครสักคนสวยดูดี หลังนี้ตั้งค่าเช่าอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน เยนนะคะ เพราะว่าเนี่ยที่เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างๆตรงเนี้ยประมาณ สี่ห้าหมื่น เยนนะ ประมาณว่าแบบ เอ้ย คุณเพิ่มเงินอีกนิดเดียวแบบมาเป็นแบบบ้านใหญ่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบดูเช่าง่าย เพราะจริงๆหลังนี้มันพื้นที่ใช้สอยจะเล็กกว่าหลังอื่นนะ เพราะว่ามีห้องข้างบนสองห้องค่ะ กับที่จอดรถอาจจะดูเล็กหรือเปล่า หรืออาจจะจอดยาก สีห้องน้ำน่ารักนะ ชมพู ผนังข้างหนึ่งชมพู แล้วก็ตรงกลางเป็นแบบมีความดาวๆ ตรงที่ล้างหน้าก็มีความน่ารัก เขียวแบบลายทาง ก็เป็นลูกค้าที่มาดูคราวที่แล้วอะค่ะ คราวนี้พาลูกสาวมาด้วย ประมาณว่าแบบเช่าชัวร์ <laughs> ก็เขียนใบเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวส่งใบไปเช็คว่าจะเช่าได้ไหมนะคะ ที่เป็น เอ่อ คุณแม่ชาวเปรูกับลูกสาว อุ๊ย เขาแบบ เขา เขาแบบรอบ้านนี้มานานมาก เขาก็ขอภาวนาว่าแบบอย่าให้ใครมาเช่า <laughs> ก็ว่าไม่มีคนมาติดต่อ เพราะว่าจะเป็นบ้านเขาอะเนาะ หรือเปล่า แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวพาเขาไปดูอีกหลังนึง บ้านชั้นเดียวที่เพิ่งเสร็จอะค่ะ ให้ดูสองหลังเลย หลังนั้นยังไม่ได้ลงประกาศอะไรเลยนะคะ ให้เลือกก่อน เพราะจริงๆชอบคนนี้นะ คนนี้เขาแบบคุยแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นคนโอเคอะค่ะ ดูน่ารักดู nice เลย คืออ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องได้ต้องได้บ้านเราสักหลังนึงอะโอเคละได้ผู้เช่าอุ้ยอยู่ดีก็ได้โอ้แล้วถ้าคนนี้โอเคจริงนะก็คนที่มาดูวันที่ยี่สิบห้าก็ cancel ไป แต่ถ้าคนนี้เอาบ้านชั้นเดียวก็วันที่ยี่สิบห้าก็มีคนมาดูอยู่ดี ก็โอเค ขอซื้อน้ำซื้ออะไรก่อนนะอ้าวทำไมไม่มีของลดเลยล่ะ <laughs> ทีนี้ แต่ก็ไม่ลดก็ถูกอยู่แล้วแหละ ทีนี้ก็รีบไปบ้านชั้นเดียวค่ะ ลูกค้าดูเสร็จเรียบร้อยอ่ะ สรุปว่าเขาเลือกบ้านตึกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กันสองคน เขาบอกหลังนั้นมันจะดูกระทัดรัดเหมาะกว่า ก็โอเคเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดบ้านนี้แล้วก็หาผู้เช่ากันต่อ คิดก่อนจะมาวันไหน <laughs> วันเสาร์ละกัน เพราะว่าแบบเขาจะแบบเริ่มคนจะเริ่มย้ายบ้านกันช่วงแบบเดือนกุมภามีนาแล้วอ่ะ คือต้องพยายามทำเสร็จให้ทันภายในเดือนนี้ แต่ก็ทำความสะอาดไม่ยากทำแค่ตรงนี้เอง ที่หนักๆ ก็ไม่ได้หนักเยอะนะทำความสะอาดก็น่าจะง่ายอยู่ เท่านี้ก็เรียบร้อย ก็คิดว่าได้ผู้เช่าแล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติอะมันอาจจะแบบไม่ผ่านที่บริษัทเอ่อที่จะเก็บเงินค่าเช่าเขาอะแต่ถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไรอาจจะคิดว่าให้เขาแบบจ่ายตรงก็ได้โอนตรงก็น่าจะได้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับครอบครัวนี้จบงานนะกลับบ้านได้เนี่ยแหละเนาะเขาว่ามันเป็นแบบว่ามันเป็นเรื่องของคนไหนจะได้มาอยู่บ้านไหนอะค่ะเหมือนคนนี้เขามาดูคนแรกตั้งแต่ตอนน่าจะปลายปีที่แล้วเนาะแล้วมันก็เป็นของเขาจริงๆอะก็นึกว่าเขาลืมไปแล้วเขาไปดูบ้านอื่นด้วยนะแต่เขาบอกว่าเขาชอบที่นี่ที่สุดที่บ้านตึกอะอันนี้คือใบตัวอย่างนะคะที่เราจะต้องส่งให้บริษัทรับเงินค่าเช่าแทนเราอะค่ะประกันค่าเช่าก็ให้เขาเขียนเรียบร้อยแล้วก็ส่งแฟกซ์ไปแล้วนะคะรอดูว่าเขาจะผ่านไหมแต่ถ้าไม่ผ่านก็อย่างที่บอกก็คงจะให้เขาแบบโอนโดยตรงอะค่ะเออก็โอเคบ้านตึกถือว่ามีคนเช่าแล้วแหละก็คงเลือกครอบครัวเนี้ยเพราะว่าเหมาะสมที่สุดละข้างบ้านเราเป็นเป็นผู้ชายอยู่กับคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงเขาต้องดูแลแม่ต้องการความเงียบสงบสองคนนี้ก็ต้องการความเงียบสงบถึงมาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำเสียงดังอะไรก็โอเคอยู่ได้พอดีแล้วอยู่กันแค่สองคนด้วยก็คือแบบโอเคสุดค่ะตกลงตามนี้บ้านตึกจบงาน แล้วเมื่อกี้ขึ้นไปส่งแฟกในห้องป้าป่าก็เลยเอาไอติมลงมากินด้วยนะ ห้องป้าป่าเขาอาหารการกินเยอะ ใช่ ทำการบ้านเหรอ ยังไม่เสร็จเหรอ
うん。
ทำให้เสร็จก่อนนะ นั่งทำดีๆบนโต๊ะสิลูก อ่ะ
あん
ก็เอา เอากระเป๋าออกสิ จะได้ไปนั่งทำดีๆอะฮะ ไปเร็ว
だったら。
นี่นะเขาก็ชอบบอกว่าอยากไปเมืองไทย เมื่อไหร่จะไปเมืองไทย <laughs> คือแบบเป็นคนอยากไปเมืองไทยอะลีนากับลิคุ ลิคุก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะไปเมืองไทย หนูอยากไปทำอะไร
え
เอ๊ะ ลิคุบอกอยากไปกินกุ้งที่อยุธยา
何それ。
ร้านที่เราไปที่อยุธยาแล้วมันจะแบบมีกุ้งตัวใหญ่ๆอะ ลิคุก็อยากไปกินร้านนั้น ตลาดเขาเรียกอะไรนะอยุธยาตลาดกลาง
何それ。あ、待って、リナが、リナが嫌いな場所だ。
แต่นี่นะหนูเป็นคนไม่กินอะไรเลยไง หนูก็เลยแบบไม่เน้นไปกินไง
やだよ。
<laughs> แต่ลิคุเขาอยากเน้นไปกินเหมือนมาม่าเลยอะ
骨とか刺さんのやだもん。
แต่นี่นะไม่กินเลยนะ นี่นะหนูจะกินอะไรได้เนี่ย ปัญหาคือหนูไม่ยอมกินอะไรเลยอะ
うん。
แล้วหนูจะไปเมืองไทยหนูจะกินอะไร
へえ。
หนูกินยากอะ แต่อยู่บ้านนี่กินได้นะ อยู่บ้านเนี่ย อาหารไทยที่ซื้อมากินได้หมด แล้วพอไปกินของจริงที่เมืองไทยด้านไม่กิน ผัดกะเพราไงทำไมหนูไม่กินนะที่เมืองไทย อร่อยกว่าที่นี่นะ
魚さ、
ผัดกะเพราแบบ แบบธรรมดาเออ
食べれるよ。
งั้นหนูก็สั่งผัดกะเพราก็ได้นะ ถ้าพูดถึงกินอะไรไม่ได้กินผัดกะเพราไป
いや、無理だよ。だってさ、熱だからさ。
อ๋อ ตอนที่หนูไปไม่ค่อยสบายอะเหรอ เลยไม่อยากกินเหรอ ก็ไม่นะ ก็เห็นไม่กินหลังจากนั้นก็
いや、魚はシンプルに食べたくない。
ไม่อยากกินปลา อ
だって骨刺さるのやだ。
ื ม เนี่ย คนเนี้ยเนาะ ชอบเข้ามาอยู่ด้วยมานอนด้วยเนาะ เรียกว่าเป็นลูกแมวที่เกิดบ้านเราแล้วก็อยู่ห้องเนี้ย จนเขาโตเขาก็จำได้ว่าอยู่ห้องนี้เขาก็มานอนอยู่นี่ตลอด เรียกว่าลูกรักอีกคนหนึ่งเลย
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้食べるกิน รับประกันในกิจการนะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. Mm. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I Need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you.